สวัสดีครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ใกล้ตัว และมีผลต่อการเงินของเราโดยตรง นั่นก็คือเรื่องของอคติทางการเงินครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเราถึงรู้ว่าอะไรควรทำแต่ก็ยังทำอีกอย่าง ทำไมเราถึงซื้อของที่เราไม่ได้ใช้ หรือทำไมเราถึงขายหุ้นขาดทุนไม่ได้สักทีคำตอบส่วนหนึ่งของคำถามเหล่านี้ อยู่ที่อคติทางการเงินนี่เองครับ อคติทางการเงิน คือความผิดพลาดทางความคิด ที่ทำให้เราตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทองอย่างไม่สมเหตุสมผล อคติเหล่านี้ฝังรากลึกอยู่ในสมองของเรา และมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของเรามากกว่าที่เราคิด วันนี้เราจะมาเปิดโปงเจ็ดอคติทางการเงินตัวร้าย ที่มักจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด และที่สำคัญเราจะมาเรียนรู้วิธีรับมือกับมัน เพื่อให้เราสามารถควบคุมการเงินของเราได้ดีขึ้นครับ เตรียมตัวให้พร้อม และมาดูกันว่าสมองของเรากำลังโกหกเราเรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง อคติในการยึดติดกับข้อมูลแรก ลองนึกภาพว่า คุณกำลังจะซื้อเสื้อตัวหนึ่ง คุณเห็นป้ายราคาติดไว้ หนึ่งพัน บาท แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่ามันแพงไปหน่อย แต่เมื่อคุณไปเจอเสื้ออีกร้านหนึ่งที่คล้ายกันแต่ราคา แปดร้อย บาท คุณก็อาจจะรู้สึกว่าร้านที่สองถูกกว่า และตัดสินใจซื้อ ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณอาจจะสามารถหาซื้อเสื้อแบบเดียวกันนี้ได้ในราคา ห้าร้อย บาทด้วยซ้ำ นี่คือตัวอย่างของอคติในการยึดติดกับข้อมูลแรกครับ ข้อมูลแรกที่เราได้รับ มักจะกลายเป็น anchor หรือหลักในใจเรา ทำให้เราใช้ข้อมูลนั้นเป็นฐานในการตัดสินใจ แม้ว่าจะมีข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้องมากกว่า ในการลงทุน อคตินี้อาจทำให้เรายึดติดกับราคาที่เราซื้อหุ้นมา ทำให้เราไม่กล้าขายขาดทุน หรือยึดติดกับเป้าหมายราคาที่เราตั้งไว้ ทำให้เราพลาดโอกาสในการทำกำไร วิธีรับมืออคตินี้คือพยายามหาข้อมูลให้รอบด้าน อย่าด่วนตัดสินใจจากข้อมูลแรกที่ได้รับ และพยายามมองข้อมูลอย่างเป็นกลาง สอง อคติในการเข้าข้างตัวเอง คุณเคยเป็นไหมครับ เวลาที่คุณมีความเชื่ออะไรสักอย่างเกี่ยวกับหุ้นตัวหนึ่ง คุณก็จะพยายามหาข่าวหรือข้อมูลที่สนับสนุนความเชื่อของคุณ และมองข้ามข่าวหรือข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อของคุณไป นี่คืออคติในการเข้าข้างตัวเองครับ เรามักจะเลือกรับข้อมูลที่สอดคล้องกับความเชื่อของเรา และปฏิเสธข้อมูลที่ขัดแย้งกับความเชื่อของเรา ทำให้เรามองโลกในมุมมองที่บิดเบือน และตัดสินใจผิดพลาดในการลงทุน อคตินี้อาจทำให้เราดื้อดึงที่จะลงทุนในหุ้นที่เราชอบ แม้ว่าจะมีสัญญาณเตือนว่ามันไม่ดี หรืออาจทำให้เรามองข้ามความเสี่ยงของการลงทุนบางอย่างไป วิธีรับมืออคตินี้ คือพยายามเปิดใจให้กว้าง รับฟังความเห็นที่แตกต่าง และพิจารณาข้อมูลอย่างรอบด้าน สาม อคติในการเกลียดการสูญเสีย มีคนเคยทำการทดลอง ให้คนเลือกระหว่างได้เงิน หนึ่งร้อย บาทแน่นอน กับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เงิน สองร้อย บาท และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ได้อะไรเลย คนส่วนใหญ่เลือกได้เงิน หนึ่งร้อย บาทแน่นอน แต่ถ้าเปลี่ยนตัวเลือกเป็นเสียเงิน หนึ่งร้อย บาทแน่นอน กับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสียเงิน สองร้อย บาท และมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่เสียอะไรเลย คนส่วนใหญ่กลับเลือก มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสียเงิน สองร้อย บาท ทำไมถึงเป็นแบบนั้น นั่นก็เพราะว่าคนเราเกลียดการสูญเสียมากกว่าชอบการได้มา นั่นเองครับ ความเจ็บปวดจากการเสียเงิน หนึ่งร้อย บาท มีมากกว่าความสุขจากการได้เงิน หนึ่งร้อย บาท อคตินี้ทำให้เรากลัวการขาดทุนมากกว่าคาดหวังกำไร ทำให้เราตัดสินใจอย่างไม่สมเหตุสมผล เช่นไม่กล้าขายหุ้นที่ขาดทุน หรือไม่กล้าลงทุนในอะไรใหม่ๆ วิธีรับมืออคตินี้ คือพยายามมองในระยะยาว อย่าจมอยู่กับผลขาดทุนระยะสั้น และพยายามมองความเสี่ยงและผลตอบแทนอย่างสมดุล สี่ อคติในการคิดว่าทำได้ดีกว่าคนอื่น คุณคิดว่าคุณขับรถเก่งกว่าคนทั่วไปไหม คุณคิดว่าคุณลงทุนเก่งกว่าค่าเฉลี่ยไหม ถ้าคำตอบของคุณคือ ใช่ คุณอาจจะกำลังตกอยู่ในอคติในการคิดว่าทำได้ดีกว่าคนอื่น อคตินี้ทำให้เราประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไป และประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไป ทำให้เรากล้าที่จะทำในสิ่งที่เสี่ยงมากๆ โดยที่เราไม่เข้าใจความเสี่ยงนั้นจริงๆ ในการลงทุน อคตินี้อาจทำให้เราลงทุนในหุ้นเพียงไม่กี่ตัว เพราะคิดว่าเราสามารถเลือกหุ้นที่ชนะตลาดได้ หรืออาจทำให้เราใช้เงินลงทุนมากเกินไป เพราะคิดว่าเราจะไม่พลาด วิธีรับมือคือพยายามถ่อมตัว ยอมรับว่าเราอาจจะผิดพลาดได้ และศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนที่จะตัดสินใจ อ่า อคติในการทำตามคนส่วนใหญ่เวลาที่เราเห็นคนจำนวนมากทำอะไรบางอย่าง เราก็มักจะรู้สึกอยากทำตามไปด้วย นี่คืออคติในการทำตามคนส่วนใหญ่ หรือ Herd Mentality ครับ อคตินี้ทำให้เราแห่ตามคนอื่น โดยที่ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้น ทำให้เราตัดสินใจโดยอิงจากอารมณ์ มากกว่าเหตุผลในการลงทุน อคตินี้อาจทำให้เราซื้อหุ้นตามกระแส โดยที่เราไม่เข้าใจว่าหุ้นนั้นดีจริงหรือไม่ หรืออาจทำให้เราขายหุ้นตามคนอื่น ทั้งๆที่จริงๆแล้วเราควรถือต่อไป วิธีรับมืออคตินี้ คือพยายามคิดให้เป็นอิสระ อย่าทำตามคนอื่น โดยที่ไม่คิดให้รอบคอบ และตัดสินใจโดยอิงจากข้อมูล ไม่ใช่จากอารมณ์ หก อคติในการให้คุณค่ากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า คุณเคยอยากซื้อของบางอย่างมากๆ แม้ว่าคุณจะรู้ว่ามันไม่จำเป็น และคุณควรจะเก็บเงินไว้สำหรับอนาคตไหม นั่นเป็นเพราะคุณกำลังตกอยู่ในอคติในการให้คุณค่ากับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทำให้เราให้ความสำคัญกับความสุข หรือผลประโยชน์ในปัจจุบันมากกว่าผลประโยชน์ในอนาคต ทำให้เราตัดสินใจโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบในระยะยาว ในการเงินอคตินี้อาจทำให้เราใช้เงินเกินตัวไม่ยอมเก็บเงิน หรือไม่ยอมลงทุนเพื่ออนาคต วิธีรับมืออคตินี้คือพยายามคิดถึงผลกระทบในระยะยาว ตั้งเป้าหมายทางการเงินและวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ เจ็ด อคติในการกลัวการเปลี่ยนแปลง คุณเคยใช้บริการธนาคารเดิมๆมานาน แม้ว่าจะมีธนาคารอื่นที่ให้ดอกเบี้ยดีกว่าไหม นั่นเป็นเพราะคุณกำลังตกอยู่ในอคติในการกลัวการเปลี่ยนแปลง อคตินี้ทำให้เราชอบที่จะอยู่ในสถานะเดิม และกลัวที่จะเปลี่ยนแปลง แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ดีกว่าในการเงิน อคตินี้อาจทำให้เราไม่ยอมเปลี่ยนวิธีการลงทุน หรือไม่ยอมเปลี่ยนงาน แม้ว่าจะมีทางเลือกที่ดีกว่า วิธีรับมืออคตินี้คือพยายามเปิดใจให้กว้าง ยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และพิจารณาทางเลือกต่างๆ อย่างรอบคอบ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ เจ็ด อคติทางการเงิน ที่เรามักจะเจอในการตัดสินใจเรื่องเงินเงินทองทอง หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจแล้วว่า สมองของเรานั้นไม่ได้เป็นเครื่องจักรที่สมบูรณ์แบบ แต่มีจุดบอดและข้อผิดพลาดที่ทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้ แต่ข่าวดีก็คือ เมื่อเราเข้าใจอคติเหล่านี้ เราก็สามารถเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันได้ โดยการตระหนักถึงอคติที่เรามีอยู่ พยายามคิดให้รอบคอบ หาข้อมูลให้รอบด้าน และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล การเอาชนะอคติทางการเงิน อาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่า เพราะมันจะช่วยให้เราสามารถควบคุมการเงินของเราได้ดีขึ้น และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางการเงินได้มากขึ้นครับ แล้วคุณล่ะครับ มีอคติทางการเงินข้อไหนที่คุณคิดว่าคุณมีอยู่ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ